สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาไม้เก่าค่ะพี่น้องมาลุยเลย
<laughs> บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ
ไม้ปลาแตกแล้วค่ะพี่น้องไม้แตกเห็นบอเขาว่าสาวเจ้ยจงไว้อัน ให้มันใหญ่ในเด้อของ
บ่ทันครับ
หลุด
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีแพทย์ครับทุกท่านครับผมสวัสดีวันที่1
กะ บ่ว่ากันค่ะมีแต่คนอยาก
แมน
แม่น
มาท่านกับท่านเหรอครับพี่น้อง
อิหยัง
โอ้ยผมมาเป็นเห็ด
โอ้ตาละ
อ๋อ
ทันก็ทันไม่ทันก็คือ
เพิ่นมาหลายแล้วครับ <laughs> เห็ดออกเป็นโซนสำนินี่
แม่น
หันมาท่านก็คือท่านเลย อ่ะ
อีหยังอาย
เร็วๆเร็วๆคือจะว่าท่านเพิ่น
บ่วีเต้นสักขยงไปลบไปลบมาอยู่
บ่ท่านอีหลีเด้พี่น้อง
อันไหน
บ่แม่นฝ้าวน้ำเห็ดเด้ ฝ้าวน้ำข้น
โอ้ยเนาะ
เตะหัวเอาแง่ยังวะ
อุ้ยอุ้ยกำลังอวบกำลังอ้วน กำลังตาหักตาหัก ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง
ใหญ่กว่าเก่าอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เลยล่ะได้อยู่
หมดเด้งยังจังหลายเอาแถะ
เอา ผมไว้ ตุ๊กตาล้มลุก พี่ โอ้ย หมูหยังคือห้อง
หมูห้องหิวเหยื่อ คือเจ้าน่ะ
เจ้าของเพิ่นมา เจ้าของเพิ่นมาเกลือหมู เอาแม่ ทาหยัง
อีหยัง
โอ้ยดอกใหญ่กว่าเก่าขึ้นหลายเลยพี่น้อง
เอ้ย
ดอกงามครับงาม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  งาม
หมูตัวปุ่นเฮงเต็งเลย
พุ่นโอ้ย อันที่จงไว้ว่านนี่เอา
เนี่ย
เก็บเก็บ
มันจังสิให้หนึ่ง กำลังพอดีพอดี
เห็ดชนิดใดก็ดีหมดแล้วพี่น้องขอให้ได้เก็บครับ
เฮียน
บ่ทันได้ออกทั่วป่าเด้อครับเด้อย้ำอีกรอบ เพื่อแฟนคลับอยากมาหลายนะ
ฟังทางผุนบ่ทันออก
ออกเฉพาะโซนครับ แล้วก็ผมก็บอกบ่ถือคือกันว่าเป็นโซนใดเพราะว่า
บ่แม่นคนพื้นที่
แม่นครับบ่แม่นคนในพื้นที่จังซี่นะ ผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าที่แน่ๆก็ออกน้ำริมมูลครับ นี่ บอกกันตรงๆครับเราไม่ปิดบัง นี่ พี่
แปลกเลยเนาะเห็ดผึ้งขมนี่มีคือแต่คนต้องการแบบอันนี้เดะ
แม่นสมัยตะกี้ที่เตะถิ่มก็บ่เสียดายครับอันนี้เว้าอีหลีเด้นี่
ยังว่า
แทบทุกบ้านเลยล่ะสมัยตะกี้มันหลายครับหลายแล้วก็บ่มี
บ่มีคนหูเฮ็ดกินนี่เดี๋ยวโอ้ยต้น
แม่นครับเพราะว่ารสชาติมันขม พุ่นเธอสิเหยียบ
นี่เขา
เอ้าเจ็บพุ่นเสียงรถมาแล้ว
อันใดตัวนี้บ่เอาบ่
บ่ได้ติ พี่
ให้ นี่นะ
ครับ
โอ้ย อึบ
เก็บเลย ได้บ่ ถึงเฮ็ดสิออกหลายดอกน้อยเฮาก็บ่เอาครับพี่น้อง น้อยหลายก็เอาบ่ได้ดอก ดอกอวบดอกตึงดอกงามครับ อย่าเคลียร์เด้อพี่น้อง
อู้ทางนี้ดีเนาะฝนตกอีกซ้ำมาอีกแหม
เก็บเลยเด้อเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย ต่างคนต่างเก็บไปเลยครับพี่น้อง จะไปทากันบ่ได้ดอก เอาเท่าที่เห็น ไม่ต้องเคลียร์ เพราะว่าดอกเล็กใต้ใบไม้มันเยอะ ใส่ละ จังสิบ่เอา พี่อุ้ยเต็มกำมือแล้วเฮ้ย
ดอกนี้อ้วนคือเจ้าเลยอ้าย
นะ เดี๋ยวทางผมก็หลายอยู่อุ้ย พี่ป้าดพี่บอย
อุ้ยอ้ายเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ก็สิเหยียบแน่ล่ะพี่น้อง เฮ้ย นี่
ให้ ที่
พูดล่ะ บ่ถึงเหยียบแท้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เต็มเลย
ตัด โอ้ย
เต็มตาบ่น้อนี่
มันของ จักแล้วคันเต็มตานี่โอ้สุดยอด
เต็มตาก็4 โลครับว่านี่
ดอกตู้ บ่เอาออกเด้อบ่ลีลาเด้อ
นะ เก็บเลยเก็บเลย
ขึ้นมาเหอะให้
อีพอ
ถ่ายคลิปเอ๊ะ
หังเปิดใบไม้ออกหังเห็นเห็ด
อุ้ย อี
นี่
งาใหม่กับผงพอง
ให้ได้หมานน้ำเพิ่นแน่
เอาเด้อใส่
ให้ได้หมานน้ำเพิ่นแน่
ไว้อนุบาล
อุ้ย ทั้งเปิดทั้งพ่อ เฮ็ดจั่งใดเอา
มือดูดเขาได้บ่ละอ้าย
ดูได้อยู่ครับดูได้อยู่ รณรงค์เด้อครับเด้อ ห้ามเคลียร์ครับ
โอ้
ขอความร่วมมือ
แล้วแต่เพิ่นเลย
เก็บเลย
พี่
โอ้ย
อ้ายสิเก็บเอง เอางามๆมาพี่อ้ายถือมา เออเด่นสำนีเลยแค่นี้ แจ้งแล้วแจ้งแล้วบ่ต้องขัน
โอ้ยบ่ว่าแต่แจ้งแล้วแดดออกฮ้อนขนาดเลยในตอนนี้พี่น้อง
นั่นแหละเว้าถึงไกล แจ้งแล้วตื่นแล้ว
พอดอกน้อยบ่เอา
พี่
เก็บแบบมันมือแบบสะใจไปเลยครับพี่น้องหยุมได้หยุมเอาไปเลย ทีเด้อทีเด้อ
เหลื่อมตาบ่เหลื่อมตาบ่
เอามือบังแดดไว้เด้อพี่น้องเหลื่อมตาครับ ผมเข้าผิดมุม ผมเสียงรถ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
รุ่นนี้ พูดแล้วเพิ่นมีแฮงเพิ่น
มีแฮงแล้วเนาะ
เพิ่นมีแฮงคือหยังบัดตอนนั้นนี่นั่นนะ
เมื่อคืนนี่บ่แม่นเว้าเล่นเด้บ่แม่นตั๋วพี่น้องผมคิดนำเห็ด
อำลอมอำลอม
อำลำอำลำอยู่ ท่านคนบ่น้อท่านคนบ่น้ออยู่
ท่าน มันก็ต้องเหลืออยู่นั่นแหละ
บ่เรื่องเหลือมันเหลืออยู่แล้วเพราะว่าเห็ดมันอยู่ใต้ใบไม้ก็หลาย
เห็ดยังใหม่
ครับ
พูด
นั่นกระตาทับเห็ดซ้ำ
ไหน
ทับเลยล่ะนะ มาเลยครับช็อตยาวๆ
พี่
เห็ดเผิงหวานทางเฮาบ่มีเก็บเฮาก็เก็บเห็ดเผิงขมนี่ละ
แม่น
ของดี
โอ้ยมีแต่คนมัก กำลังอ้วน โอ้ย
งัดเอาแต่เห็ดยังงัดเอาต้นไม้
โอ้ย ต้นไม้มันตายตัวนั้น
ออกเป็นเงาเป็นเงาเลย พี่ไหมพี่ไหม
งามนี่ไง โอ้
เสียงรถลังลอยลายลอยลายเข้ามา
ติดหนทาง
อันนี้นี่ ปลาแตกแล้วครับพี่น้อง ดีๆเอาได้ป่ะนี่ได้ตัวนี้
มา
เหยียบเห็ดเด้อ อู้เหยียบ ก็ยังว่าสิเหยียบสิเหยียบ
เกือบ โอ้ยเสียงเศร้า โอ้ยเศร้าค่อยๆนี่อาย โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกดอกร้อนก็บ่เป็นหยังพ่อ โอ้ยออกเป็นเงาบ่เป็นหยัง
ออกมาแล้ว ขาใหญ่ ก็บ่ได้มัด
เปล่าน้ำเห็ด
โอ้ย
เป็นเงาเป็นเงาของสี่แล้วครับพี่น้องเป็นกอเป็นกอเลย
ขันมา
ที่แสดงว่าเห็ดออกใหม่
ขันมาได้ถือ
ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง นี่บ่งบอกว่าเห็ดรอบแรกครับ
รอบสองแล้ว
นะ
เพราะว่าห้อย
ปกติรอบแรกเห็ดเผิงขมเพิ่นสิออกเป็นกอแบบนี้ ไปข้างหน้าเรื่อยๆข้างหน้าเรื่อยๆปุ่นปุ่น ปุ่น
ใส่ถุงมือมันจังซี่แหละ
นั่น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  ไปไปพุ่นพุ่น ดอกนี้มันบ่เอา
มาเอาดอกนี้
พุ่นพุ่นพุ่นขวามือพุ่น
เก็บเลย เก็บเลย
เอาหยุมหยุมหยุมก่อนเลยก็ได้ โอ้ย
เศร้า อย่าดมอย่าดมเอาออกมายังนอก แล้วก็ตัดขา เอาเลย เอาเลยผู้ใดเร็วผู้ใดหลาย
แฟนคลับนำมาแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดเอาก้อนแล้วพะนะวะ สาวเจ้ยนี่ล่ะ นั่นเยียบ โอ้ย
หาย
ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดพูด มาใหม่ก็บ่ยากดอกดูดเอาอย่างเดียว แฟนคลับมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเต็มกำมือผมแล้วพี่น้อง
หลายอยู่ น้อยน้อย
เฮ็ดมันกำลังออกกำลังมีเขาที่เล่นเรื่องเถื่อน
เก็บทั้งผืนเลยอายเจ้า
ก็ต่างคนต่างเก็บละ
ทั้งผืน
เอาดูดเอาเลย
เฮ็ดเพิ่นเลย
อุ้ย แม่นครับ มันออกเป็นโซน
เนาะ
มันบ่ได้ออกทั่ว
จ้ะ
มันสิออกแต่ริมน้ำถนนแล้วก็ริมมูล กับแฟนคลับเพิ่นก็คอมเมนต์บอกนี่แหละครับจังได้รู้
แฟนคลับแม่นบ่
แม่นครับก็ขอบคุณแฟนคลับนำเด้อครับขอบคุณมากๆเลยที่ส่งข่าว แล้วก็แจ้งรายละเอียด ว่าเห็ดออกอยู่โซนใดแบบใดจังซี่นะขอบคุณมากๆครับ
หัวหน้า
อ่ะ
แม่นค่ะ
แต่หูเจ้ายายกาบ่
นี่
หูจัก
เออ
แฟนคลับนำมาเพิ่นว่าออกมาตั้งแต่ตี 4เพิ่นน่ะสิออกมาก่อนสาวเจ้ยเพิ่นน่ะ มาเอาไปเอามาสาวเจ้ยมาฮอดก่อน
ได้ลงแล้วบนเด้อ
โอ้ย เสียงเหยียบ
แถวนี้ล่ะครับเลาะแถวนี้ล่ะ
ยังเดี๋ยว แล้วเจอกินข้าวก่อน โอ้ย
เป็นเงาเป็นเงาอยู่
อ๋อเงาหญ้า โอ้ขาลงลึกตึกตึก
เอาเลยครับ
งามอยู่งามอยู่โอ้ย
มืออื่นทางสีงามกว่านี้
ปื๊ด ขายาวๆเลยสวย ตาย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 
เป็นแผ่นเลย เอาได้อยู่ติบ่เอาดอกบ่เอาดอกเพราะว่าดอกน้อยเพิ่นสินั่นเมื่อน้อยๆที่พี่น้องพุ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเงาอยู่ พี่อันนี้เอาได้อยู่พี่
โอ้ตัวขุนตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้ง
เห็นแล้ว
เอาข่อยกำลังสิ
โอ้เหยียบเห็ดเด้อ
บ่อยู่ ปาดขา
อีพอ
ตุ๊กตาล้มลุก
อยู่ฝั่งทางพี่ตัวนี้ อยู่ในภูมิใหม่เด้นี่พี่น้อง
ถึงกระเท พี่ มาอ้ายมาเรื่อยๆค่อยๆมา พาพี่น้องงับมา
ทั้งย่านเหยียบเห็ดกับพ้องกัน
พูด
เดี๋ยวเอาปุ่นก่อน
ไป
ปุ่น
โอ้ย ปาด โอ้ย โอ้
อีผัว
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยย้อนแสง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปุ่น
พี่
อยู่ริมคันแท้ก็มี
เดี๋ยว อยู่ใต้
ไต่ใส่ก็เอารถเถอะ แพ้เบิดนั่นแหละ ใส่
พี่
เอามา
บัง ปุ่น
แง่กล้องเข้าไปบ่ได้ครับ
พี่ เบิ่งเดี๋ยว
มึงมองเอาติล่ะ ดุด ใส่มือนำเด้อ เห็นบ่เห็ด
เห็น โอ้ย นี่พอ นี่
บอกแล้ว สิ นี่หยังคือห้องเสียงจังซั่น เฮ็ดนิ่งสวงติ
โอ้ย ยิ้มกันเด้อ เดี๋ยวไปใหม่ดอก
มันเป็นดอกใหญ่ดอกบานนี่สองกระตาแล้วเด้นี่
โอ้เป็นหาบ
จานเตยนี่แหละครับที่บอกผมเห็นปรากฏการณ์มือหนึ่งถือกระตาใหญ่ บ้านี่แบกกระสอบเห็ด ป้านี่แหละครับ
หนึ่งเดี๋ยวขา
ปาด
ปาด อุ้ย ข้างามใหม่ อุ้ย พูด
ดอกน้อยบ่เอาดอกเอาบ่เออนี่ได้อยู่ ขาใหญ่ขาอวบดีอยู่
อุ้ย
บ่ต้องเปิดคักดอก
บ่ เปิดจะได้ละหาสิ่งลี้ลับอยู่ใต้อันนี้
หยุมเอาแต่เห็ดนี่เนาะ
โอ้ยเหลือมตาบ่
เหลื่อมแน่อยู่ครับ
มันยาก
มื้ออื่นผมแนะนำเลยผู้ใดสิมาเก็บเห็ดบ่ต้องเก็บครับ
ไม่หยัง
เอากับข้าวมาขาย เอาสปอนเซอร์มาขาย <laughs> ได้เงินครับ
ได้บ่ คันเวลาคันมันออกหลายๆนี่หาซื้อกับข้าว
แม่นครับ
ฟ้าว
กับบ้านคะน้ากับจรัสนี่ท่านใดจับฉวยโอกาสนี้ได้นี่แนะนำเลยครับเอาของไปขาย
ยามเฮ็ดออก
แม่นให้แบบว่าให้ผัวย่างเก็บเห็ดเมียนั่งขายของสินะ
เพื่อ
นี่ขายเห็ด
นะ ดอกไงเนาะตัวนี้ พัง ปานเห็ดพลัง
โอ้ย
โอ้เป็นหยังต้มมันก็ร่อนออกจากกันอยู่แล้วแหละ
นะบางดอกก็บ่ร่อนเด้ นี่แหละครับ
โอ้โหตัวต่อ
ปาดโถขาแม่อีพ่ออีแม่ผมว่าเป็นโอ่ง
ออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง แต่พอกินพออยากอยู่ก็ให้ผู้เพิ่นมาที่หลังหาต่อเพราะว่าเห็ดมันออกเป็นบางโซนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
แม่นดอกน้อยก็เอาบ่ได้
เราเจอกับพากิน เขาเดี๋ยว จังคอยมือใหม่จังคอยมาใหม่ ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านทุกคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้สาวเจยโดยดีเสมอมาขอบคุณทุกความรักความห่วงใยค่ะเดี๋ยวจังคอยตัดขาทีหลังนำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ